อืม อร่อย ปลาก็เดือดครับเคยหลวงไก่อันนี้เคยว่านะ
ก็ชิมยั่วๆกันแบบนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมแหมเห็นแล้วหิวตามนะคะ ตอนนี้ค่ะหลวงไก่บอกรอแค่เครื่องหมายฮาลาลสากลค่ะกะปิเคยกุ้งของหลวงไก่ก็พร้อมตีตลาดต่างประเทศนะคะ เห็นแบรนด์มาไกลขนาดนี้ได้ในเวลา สาม เดือน นักร้องปักษ์ใต้บอกหายเหนื่อยแล้วค่ะ หลังตัดสินใจเอาบ้านที่ดินและทรัพย์สินที่เหลือไปเข้าธนาคารเลยนะคะ หมุนออกมาเป็นเงินทำทุนค่ะทำธุรกิจอาหารแบบนี้ เพราะว่าเงินเก็บไม่เหลือแล้วช่วงที่ไม่มีงานยาวมา สอง ปีนะคะ ด้วยเป็นคนจังหวัดตรังค่ะของดีประจำถิ่นก็คือเคยกุ้งแบบนี้ แล้วก็กะปิเคยกุ้งหลายบ้านต้องมีติดครัวไว้ ก็เลยบอกว่าไม่รอช้านะคะ เอาของใกล้ตัวที่ต้องกินนี่แหละ มาสร้างเป็นแบรนด์ค่ะ ออกแบบโลโก้เสร็จก็เอามาขายใน TikTok ก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไลฟ์สด Facebook ด้วย บังเอิญเจอลูกค้าที่ทำบริษัทการตลาดนะคะ มาร่วมเป็น partner ธุรกิจ ก็เลยมีแผนส่งออกกะปิเคยกุ้งไปเจาะตลาดอาเซียนกันเลย แล้วก็ตอนนี้เล็งไปแถบตะวันออกกลางด้วย ไปฟังแผนการตลาดของพี่หลวงไก่กันค่ะ
ใต้บ้านเราแกงไตปลาคนก็ทำเยอะ เครื่องแกงคนก็ทำเยอะ แต่เข้าไปในครัวไปเจอ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอาหารตัวหนึ่งก็คือกะปิ กะปิคือกะปิเนี่ย บ้านๆเนี่ยส่วนมากเขาจะทำกันเองแต่ว่าเขาไม่ได้ทำในเชิงธุรกิจ เขาทำกันแบบว่าขายกันแบบท้องถิ่น ทีนี้ก็เลยคิดว่า น่าจะนำกะปิบ้านเราอ่ะ มาทำตลาดให้เป็นตลาดระดับประเทศคิดว่าเราจะเปิดตลาดในประเทศแล้วก็จะส่งนอกประเทศในเขาเรียกว่าแถวตะวันออกกลางแถวอาหรับมาเลเซียอินโดนีเซียดูไบบรูไนอะไรแบบนี้ครับ
ฝันไว้นะคะว่าถ้าอนาคตเนี่ยกะปิเคยกุ้งของตัวเองติดตลาดขึ้นมาจริงๆ นักร้องเพื่อชีวิตปักษ์ใต้อยากให้ธุรกิจของตัวเองก็ได้ช่วยเหลือชาวประมงในพื้นที่ด้วยนะคะ หลังเห็นเรือประมงได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หนักกันเลยล่ะค่ะ ก็เลยอยากช่วยสร้างอาชีพด้วยการรับซื้อเคยกุ้งจากเรือประมงแถบอันดามันค่ะ
ไม่ได้แค่สร้างอาชีพให้กับพี่คนเดียวนะผมพี่สามารถสร้างอาชีพให้กับคนหากุ้งในทะเล คน ชาวประมงในบ้านเรา ครอบครัวชาวประมงที่อยู่ในทางใต้จังหวัดตรังฝั่งอันดามันนะครับ เขาได้มีงานทำกันคือเอาวันนี้จังหวัดตรังได้แค่นี้เอาไปวิ่งที่กระบี่เอาไปซื้อฝั่งระนองไปซื้อฝั่งภูเก็ตไปซื้อฝั่งสตูลเพื่อจะเอาสินค้าเข้าโรงงานมันไม่ได้แค่ชาวประมงจังหวัดเดียวนะเราสร้างอาชีพให้พี่น้องชาวฝั่งอันดามัน เพราะว่ากุ้งอันดามันเนี่ยมันจะเป็นกุ้งอีกรสชาติหนึ่งกับกุ้งอ่าวไทยเขาอีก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 รสชาตินะ
และจุดหมาย
นอกจากไลฟ์สดขายของสร้าง
ของเธอ
branding ให้สินค้าตัวอย่างก็อยากให้แฟนเพลงไม่ลืมหน้ากันนะคะ เพราะงานเพลงก็ยังทำอยู่ค่ะ มีเพลงใหม่ที่แต่งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย และก็อยากให้ฟังกันเร็วๆนี้นะคะ เป็นบทเพลงสำหรับให้กำลังใจนักดนตรีที่ประสบปัญหาไม่มีงานจ้างก็ไม่ต่างจากตัวเองตอนนี้เลยค่ะ